เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วิสาขบูชาเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นวัน คล้ายวันประสูติตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพัน ห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ได้มีมหาบุรุษผู้หนึ่ง อุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้ พระองค์ได้สละ ชีวิตในเพศฆราวาส ในสถานะของลูกพระมหากษัตริย์เป็นพระราชโอรส ออกบวช เนื่องจากว่า บุญบารมีที่ได้ทรงบำเพ็ญมาหลายภพหลายชาตินั้น ทำให้พระองค์ ทรงมองหาหนทางที่จะพ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏ คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนก็มีความทุกข์เหมือนกัน อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ เกิดแก่ เจ็บ พลัดพราก แล้วก็จากกันไป พระองค์ทรงมองเห็นว่า สิ่งที่จะทำให้ พระองค์ทรงพ้นจากความทุกข์ จะต้องไม่เป็นไปเพื่อพระองค์เพียงผู้เดียว แต่จะต้องช่วย ขนสัตว์โลกทั้งหลายให้พ้นทุกข์ตามไปด้วย เหมือนกับคนพายเรือ ถ้าพายคนเดียวข้ามฟาก ก็จะข้ามไปได้คนเดียว แต่ถ้าหากว่ามีผู้โดยสารประสงค์จะโดยสารเรือ ชักชวน เชิญชวนผู้คนให้ข้ามฟาก ไปกับพระองค์ได้ ในฐานะที่เป็นคนแจวเรือ พระองค์ก็ จะทำสิ่งนั้น นี่คือลักษณะของ มหาบุรุษผู้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ รวมเป็นหนังสือที่จารึกคำสอนของพระองค์และประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆ เอาไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า พระไตรปิฎก คำสอนของพระพุทธองค์นั้น ถ้าจะประมวลลง ให้สั้นๆง่ายๆ อาตมาภาพอยากจะบอกว่า พระองค์ทรงให้ความรัก ให้ความหวัง ให้ความทรงจำ และให้แรงบันดาลใจ แก่ผู้คนทั้งหลายบนโลกใบนี้ ประการแรกก็คือความรัก พระองค์ทรงมีพระเมตตา เสด็จไปทุกหนทุกแห่ง ในฐานะที่เป็นเจ้าชายออกบวช ถือเพศเป็นนักบวช ละความสุขความสบาย จากปราสาทสามฤดู มีข้าทาสบริวาร มีทรัพย์สินคาร มียศถาบรรดาศักดิ์ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในฐานะ เจ้าชาย แต่พระองค์ทรงมองเห็นว่า ความรักที่เราได้ในขณะนี้ ก็เป็นความรัก จำเพาะเจาะจงเฉพาะในวงญาติ ในกลุ่มบุคคลเล็กๆ แต่ถ้าสามารถ ออกไปข้างนอกเห็นความทุกข์ของคนได้ แล้วปลดเปลื้องความทุกข์ของเขาให้พ้นไปให้หมดไปได้เนี่ย ความรักนั้นก็จะยั่งยืน จึงเสด็จออกบวช และพยายาม เสด็จไปทุกหนทุกแห่งทุกที่ ไม่ว่าจะท้องถิ่นธุรกันดาร ใกล้เพียงไหนไกลเพียงใด ก็ทรงเอาใจใส่เล็งญาณ ทำสมาธิภาวนาเล็งญาณส่องดูสัตว์โลก ให้ความรักให้ความหวัง สิ่งที่ท้าทายที่สุดของพระพุทธองค์ก็คือ การที่พระองค์ทำงาน เพียงระยะเวลาหนึ่ง มี ผู้คนศรัทธามากมาย เหตุผลที่คนศรัทธาก็เพราะว่า งานที่พระองค์ทำนั้นเป็นงาน ที่ไม่ต้องการเกียรติยศชื่อเสียง ไม่ต้องการ ให้ใครประกาศยกย่อง ไม่ต้องการโล่ ไม่ต้องการ ทรัพย์สินสมบัติใดๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้แก้วแหวนเงินทอง พระองค์ท่านมีหมดแล้ว แต่ต้องการที่จะ ช่วยคนด้วยหัวใจจริงๆ คนตกน้ำ ถ้าเรากระโดดลงไปช่วย แล้วเขารอด รางวัลก็คือชีวิตของเขานั่นแหละ ความภาคภูมิใจนั่นแหละคือรางวัล เขาก็ได้รับรางวัล คือได้ชีวิตกลับคืนมาเราก็ได้รางวัลคือให้ชีวิตแก่เขา ไม่ใช่มีโล่เกียรติยศ ไม่ใช่มีเพชรนิลจินดาประกาศเป็นชื่อเสียงเกียรติคุณ อันนั้นเป็นของแถม เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงเสด็จ ได้เสด็จไปทุกหนทุกแห่งนั้น เป็นการเสด็จไปด้วยหัวใจที่มองเห็นทุกข์เห็นภัย ไปให้ความรักไปให้ความหวัง แก่คนทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลายคงจะเห็น มีอยู่ครั้งหนึ่ง องคุลิมานซึ่งเป็นมหาโจรผู้ดุร้ายที่สุด เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา เป็นบุคคลที่ เราคาดไม่ถึงว่า พระพุทธเจ้า ยอมที่จะเป็นนายประกัน เอาชีวิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปประกันมหาโจรที่ ใครๆก็หวั่นกลัว ใครๆก็ มีความรู้สึกว่า อย่าไปยุ่งกับคนคนนี้เลย ราชการก็ต้องการตัวเพราะเป็นนักโทษอุกฉกรรจ์ ถามว่าถ้าเราเห็นคนที่ฆ่าคนมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศพ แล้วไปเป็นนายประกันว่าคนนี้ มีโอกาสจะกลับตัวกลับใจนะขอฉันเถอะ คนในสังคมปัจจุบันนี้ก็จะนึกว่าคนคนนี้น่าจะไม่ไหวจะเป็นนายประกันนักโทษขนาดนี้ได้อย่างไร แต่สำหรับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมองเห็นว่า โจรอาจจะกลับใจ คนที่แก้ไขได้เนี่ยมีอยู่ ทรงมีญาณอย่างรู้ ให้โอกาสคนแม้แต่แต่จะเป็นโจร เป็นมหาโจร ฆ่าคนตายก็ตาม ให้โอกาสปั๊บ พอมาบวชคนทั้งหลายเห็นองคุลิมานใส่ชุดนักบวชยังกลัวเลย วิ่งกันป่าราบเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า ไม่คิดว่า องคุลิมานจะกลับใจอาจจะปลอมตัวแปลงร่างมาเพื่อฆ่าคนในเพศของนักบวชก็ได้ แต่พระพุทธองค์ ก็ทรงเปลี่ยนใจ ขององคุลิมาน เป็น นักบวช ผู้บริสุทธิ์สะอาด และเป็นพระอรหันต์ อาตมาภาพยกตัวอย่างเช่นนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ก็เพื่อที่จะบอกว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงให้ความรักความหวังให้แรงบันดาลใจแก่คนในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พระเทวทัต ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ที่เกิดขึ้นใน ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในชีวิตของพระพุทธเจ้า อิจฉาความอิจฉาเนี่ย มันทำให้โลกพินาศฉิบหายได้ คนในโลกถ้าอิจฉากันแม้แต่ญาติ ก็ฆ่ากันได้ ถ้าอิจฉาระแวงสงสัยกัน สามีภรรยาก็เป็นโจรเป็นฆาตกรฆ่ากันได้ พระพุทธองค์ก็ทรงเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้แหละ อยู่กับ โจรเพื่อปรับเปลี่ยนโจรอยู่กับไวรัส เพื่อ เอาไวรัสมาทำอยู่กับ ไวรัสเพื่อเอาไวรัสเนี่ยมาทำวัคซีน อยู่กับพิษงูงูพิษเพื่อที่จะเอาพิษงูนั้น มาทำเซรุ่ม อยู่กับคนที่คิดจะประทุษร้ายพระองค์ ก็เพื่อที่จะหาหนทาง มาแก้ไขคนเหล่านี้ ถ้าคนทั้งหลายดีอยู่แล้วพระพุทธองค์ ก็ไม่มีความหมายอะไร เพราะว่าเขาดีอยู่แล้ว ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามีคุณค่าเพียงใด แต่เมื่อไรก็ตามพระพุทธองค์สามารถเทศนาโปรดเปลี่ยนใจคนที่โหดร้ายที่สุด ที่เกเรที่สุด ที่ย่ำแย่ที่สุด นั่นแหละ พระพุทธองค์สามารถที่จะ บ่งบอกได้ว่าคำสอนนี้ น่าอัศจรรย์ เป็นคำสอนที่เหมือนกับ วัคซีนป้องกัน มนุษย์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่ถูกไวรัสคือกิเลส อันประกอบไปด้วยราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาท โลกธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเราหลงสิ่งที่ตามมาก็คือ เราก็จะ เดินหลงทางตาบอดตามืด ตกเหว ตกนรกไป เหมือนอย่างเหตุการณ์ทั้งหลายที่ปรากฏ คนที่หลงยศ คนที่หลงเกียรติหลงบริวารหลงลาภสักการะ หลงหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือ ตกหลุมพรางทางอารมณ์ของตัวเอง หลุมพรางทางอารมณ์เนี่ย จึงเป็นหุบเหว ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ทางเดินของคนประมาท สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึง ให้ปัญญา เป็นแสงสว่างให้คนมองเห็นทางว่าถ้าเดินเข้าไปทางเส้นนี้จะเจอปัญหาอย่างนี้นะ ทรงเป็นผู้บอกทาง ส่วนการเดินทางเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เป็นสาวก ธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานาน สองพันห้าร้อย กว่าปีท่านสาธุชนทั้งหลายลองคิดดูก็แล้วกันว่าทนต่อการพิสูจน์เพียงไร พระพุทธเจ้า จากพวกเราไปเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่เหตุไฉน ธรรมะยังสว่างไสวอยู่บนโลกใบนี้ เป็นศาสนาเป็นคำสอน เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่งดงาม ส่องสว่างให้โลกได้ร่มเย็นเป็นที่หวังพึ่งว่า สันติภาพภายในใจจะเกิดขึ้น ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นเสมือนกับวัคซีน ที่จะมาฉีด ป้องกันไวรัส ของโลกที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นั่นคือ ไวรัสที่เกิดจากความระแวงสงสัย อิจฉาพยาบาทโลภ ปราบทุจริตคอร์รัปชันปราบโกลโกง ปราบความโลภความอิจฉาพยาบาท ปราบไวรัสคือ การระแวงสงสัย การไม่ให้อภัยกัน ปราบความระแวงสงสัยไม่ให้อภัยกันทุกหย่อมหญ้าทุกมุมโลก ได้เมื่อไหร่โลกก็มีสันติภาพเมื่อนั้น เราทุกคน ต่างคิด ที่จะใช้ศาสตราวุธ มีสติมีปัญญาผลิต ลูกระเบิด ก้อนหิน มีด ดาบ หนังสติ๊ก จนกระทั่งบัดนี้นิวเคลียร์ ใส่เครื่องบินไปโปรยไปทิ้ง ได้เพราะอะไรเพราะว่าสติปัญญาอันเลิศของมนุษย์ แต่นั่นคือศาสตราวุธที่จะไปทำลายล้างคนอื่น แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลับทรงมองเห็นว่าใช้ธรรมาวุธดีกว่า พระเจ้าอโศกมหาราช หลังพุทธปรินิพพานประมาณ สองร้อย ห้าสิบกว่าปี เหตุเกิดขึ้น ในประเทศอินเดีย ศึกสงครามใหญ่เกิดขึ้นตลอดเวลา พระเจ้าอโศกมหาราชนี้เรียกว่าจันทาโศกราช คือเป็นพระราชา ผู้ที่โหดร้ายดุร้ายที่สุด รบราฆ่าฟันเกณฑ์ทหาร ไปรบแล้วก็ตายเป็นเบื่อ เลือดนองแผ่นดิน ได้อาณาบริเวณ กลับมา พร้อมกับซากศพที่ฝังอยู่ใต้แผ่นดินนั้น แม่ไม้เต็มประเทศลูกกำพร้าเต็มประเทศ สังเวย อำนาจ บารมีของพระองค์ เป็นบารมีที่ได้มาจากการนองเลือด สังหารชีวิตของกันและกัน ผู้คนล้มตายไปมาก วันหนึ่ง พระเจ้าอโศกมหาราชก็มองเห็นสามเณรรูปหนึ่งชื่อนิโครธสามเณรเดินเดี่ยว อย่างงดงามในยามเช้าออกบิณฑบาต แสงทองยามเช้าเนี่ย ส่อง กาสาวพัสที่ผุดผ่องงามมาก งดงามมาก พระองค์ก็ทรงมองเห็นว่าเออ สามเณรเดินคนเดียวได้ สมณะน้อยผู้นี้ทำไมถึงเดินคนเดียวได้ แต่เรานี่เป็นจอมจักรพรรดินะ ทำไมเราเดินคนเดียวไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่ได้ไปไหนมาไหนเนี่ยจะต้องมีข้าทาสบริวารมีคน ปกป้องคุ้มครองทำไมภัยเราเยอะเหลือเกิน ก็เลยนิมนต์สามเณรเข้ามาในวัง นิโครธสามเณรก็ ตอบคำถามของพระองค์ว่าสาเหตุที่เณร เดินดุ่มคนเดียวได้ เพราะว่าใช้ธรรมาวุธ แต่พระองค์ใช้ศาสตราวุธศาสตราวุธฆ่าคนอื่นใครก็กลัวอยากมีชีวิตอยู่ต้องป้องกันภัยด้วยศาสตราวุธ แต่ธรรมาวุธนั้น เป็นวัคซีนป้องกันใจของเรา ถ้าเรามีวัคซีนแล้วเราก็ชนะตัวเองไม่ต้องคิดว่าใคร จะเป็นผู้มาทำร้ายเรา ชนะใจตัวเองก็ชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ พระเจ้าอโศกมหาราช ทิ้งศาสตราวุธหันมาส่งเสริมธรรมาวุธ ให้แผ่นดินภารตะ เต็มไปด้วย ผู้ถือศีลห้า ทั้งประเทศงดการฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต นี่คือที่มาของคำว่าสันติภาพภายใน นี่คือผลที่เกิดขึ้นจาก คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมภาพมองเห็นโลกปัจจุบันย้อนกลับไปในอดีตไม่ต่างกันเลย ศาสตราวุธที่ผลิตขึ้นมาทุกวันนี้ เป็นศาสตราวุธที่ รุนแรงมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน และธรรมาวุธล่ะ จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร โลกกำลังร้อนขึ้นอย่างมาก ระอุ ขึ้นอย่างมากดินก็เต็มไปด้วย การขุดการเจาะ พลิกแผ่นดินเพื่อหา แร่ธาตุ ดินก็เดือดร้อนน้ำก็เต็มไปด้วยยาพิษ ผู้คนใส่สารพิษลงไปในดินก็ไหลลงไปในน้ำ บนฟ้าก็เต็มไปด้วย สารพิษ เพราะมีเครื่องบินอยู่ตลอดเวลา และในที่สุดอากาศ ก็เต็มไปด้วยสารพิษวันนี้เราต้องมีอากาศหายใจ ที่เต็มไปด้วยสารพิษ กันทั่วโลก อากาศเป็นของสากล ไม่มีอากาศของราชามหาเศรษฐีวณิพกยาจก ราชาก็หายใจอากาศอันเดียวกัน ยาจกก็หายใจอากาศอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า วันนี้ภัยต่างๆมาจ่อที่ปลายจมูกของเราแล้ว สันติภาพมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายๆอย่างที่เราคิดนะ เพราะเรามัวแต่ พูดถึงสันติภาพแต่เราไม่ได้ทำแต่สำหรับพระเจ้าอโศกมหาราชพอได้สติปั๊บทิ้งศาสตราวุธเลย ทำเลยเปลี่ยนแปลงขนานใหญ่ หันมาใช้ธรรมาวุธจารึกอโศกมีมาจนถึงปัจจุบันนี้เราไปอ่านดูก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ถ้าอยากจะ เห็นความสงบสุขร่มเย็น นำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ผ่านศีลสมาธิปัญญาให้เกิดทำสมาธิให้เกิดปีติ ให้ปีตินี้เป็นตัว ชำระล้าง จิตใจของเรา ฟอร์แมตจิต delete ข้อมูล ร้ายๆอาฆาตพยาบาทออกจากใจเรา ทำสมาธิกัน ให้ได้ทั้งประเทศให้ได้ปีติกันทั้งประเทศ ก็จะเป็นเหตุให้เราเข้าถึงพระพุทธศาสนาโดยธรรมชาติ เราจะหยุด ผลิตสารพิษต่างๆเราจะหยุดการเข่นฆ่าพยาบาทซึ่งกันและกันทุจริตคอร์รัปชัน เราจะหยุดตัดไม้ทำลายป่าขุดเจาะชอนชัยพัฒนาจนกระทั่ง เราไม่มี ลมหายใจ จะหายใจอย่างบริสุทธิ์ได้เราพัฒนากันอย่างไร พัฒนาแบบนี้เขาเรียกกันว่า พัฒนาแบบจนตรอกลูกหลานที่เกิดขึ้นมาในอนาคต จะอยู่อย่างไร โลกที่ร้อนระอุขนาดนี้ อากาศที่เต็มไปด้วยสารพิษแบบนี้ เราจะต้องใส่ชุดอวกาศอยู่กันอย่างนั้นหรือ ลูกหลานของเรา จะบอกว่าอย่างไรว่า บรรพบุรุษของเราทั่วโลก ได้ทำอะไรเอาไว้บ้าง ทำไมอากาศเกิดขึ้นมาแล้วมันถึงเป็นเช่นนี้ ความงามที่เคยมีแต่ปางก่อน ที่เราไปไหนมาไหนสะดวกสบายไม่มีพิษไม่มีภัย ไม่มีอันตรายเลย หายไปไหนหมด บ้านเมืองเต็มไปด้วยขโมยขโมยขโจร เต็มไปด้วยคนฉ้อราษฎร์บังหลวงเต็มไปด้วยคนคิดคด เต็มไปด้วยคนที่คิดจะเอารัดเอาเปรียบกันคุกตารางเต็ม สันติภาพ จากพระพุทธศาสนาของเราต้องใช้การปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติแล้วกำจัดจริงๆ อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบวชนั้น ทรงสร้างสันติภาพให้แก่คนทั้งโลกได้จริง ทรงเอาพระองค์เป็นตัวประกันอย่างกรณีขององคุริมานก็ดีพระเทวทัตก็ดีนี่เห็นได้ชัดเจนว่า พระองค์ทรง ลงมือปฏิบัติจริงเอาจริงเอาจัง ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อแท้ไม่ถดถอยกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นถ้าหากจะเป็นไปเพื่อ สันติภาพของโลก สันติภาพภายใน เพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ อาตมาภาพจึง อยากจะเชิญชวน พี่น้อง ทั่วทั้งโลกพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวพุทธของเรา ได้ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่าง นำความรักนำความหวัง นำความทรงจำและแรงบันดาลใจ มาเก็บไว้ในใจของเราแล้วสร้างพลังขึ้นมา ช่วยกันทำนุบำรุง ฟื้นฟูโลกใบนี้ ให้เต็มไปด้วยอากาศที่บริสุทธิ์น้ำที่บริสุทธิ์ดินที่บริสุทธิ์ ให้เต็มไปด้วยสังคมที่ ปลอดศาสตราวุธ และเต็มไปด้วย ธรรมาวุธ สันติภาพก็จะเกิดขึ้นพระพุทธศาสนาก็จะมีความหมาย ขอเจริญพร